มาเก็บพริกหวานค่ะ กระถางนี้แย่แล้ว เป็นอะไร มันเหี่ยวอ่ะ นี่ เหี่ยวแบบนี้เลยทั้งต้นเลยค่ะ ทั้งใบ ทั้งต้น นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มันเป็นอะหยังน้อ ต้นนี้ เหี่ยวทั้งต้นเลยค่ะ น่าจะระบบรากมีปัญหา นี่ค่ะ ก็เหลือสองกระถางไว้ให้กิน อันนี้ก็ยังอยู่ นี่เดี๋ยวจะต้องตัดออกนะ ถอนไม่ได้ เดี๋ยวต้นนี้มันจะมีปัญหา นี่ค่ะ มาเก็บแตงกวา แตงกวางองแงงงองแงงเนาะ มันเริ่มหนาวแล้วค่ะ เป็นราน้ำค้าง นี่ราน้ำค้าง เก็บไปลูกหนึ่ง สองลูก สามลูกนี่แหละ <laughs> นี่ค่ะ นี่ลูกแม่พันธุ์ นี่ค่ะ มาถอนเรดิชค่ะ อยู่ในกระถางผักชีใบเลื่อยเนาะ หอมเปรย์ นี่มาดูค่ะ เรดิช กระถางมัน กระถางสูงแค่คืบนิดๆ ได้หัวแค่นี้ นี่มาส่องนี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ สวยมากเลยค่ะ จะเก็บเอาเมล็ดดีไหมเนี่ย นี่สวยๆ อ่ะ ถั่วลันเตา นี่ค่ะ มาเก็บมะระ มะระยังมีให้เก็บอยู่นะ อากาศเริ่มเย็นค่ะ นี่ ที่เก็บรุ่นก่อน เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็มีปุ๋ยหมักเองนะคะ ปุ๋ยหมักในถังหมักที่มีมูลไส้เดือนค่ะ ก็มาใส่ให้เนาะ ให้มาเอาน้ำล้างถ้วยไข่เจียวค่ะ ที่เวลาเราตีไข่ แล้วก็เวลาเราทอดเนาะ มันมีไข่ติดตามถ้วย ก็เอามาราด ราดด้วยน้ำล้างถ้วยไข่เจียว นี่ค่ะ มันก็ออกผลผลิตให้อีกนะ อากาศเย็นนะ ปีนี้มะระแข็งแรงมาก ไม่มีราน้ำค้างค่ะ ปีที่แล้วมีราน้ำค้างต้องตัดทิ้งก่อน ก่อนวัยอันสมควรนะ ปีนี้นี่ค่ะ นี่ โอ้ นี่ค่ะ ดกอยู่เนาะ มีเหลืองก็มี เหลืองก็ส่วนน้อยค่ะนะ ปุ๋ยเพียงพอต้นแข็งแรงมันก็ออกผลผลิตให้เราอีก นี่ค่ะ มองแบบนี้เหมือนใบมันเหลืองๆนะ แต่ว่าไม่เหลืองค่ะนะ เขียวอ่อนๆ เพราะว่ามัน 5 โมงเย็นพระอาทิตย์ตกดิน นี่เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ อุ้ย ปีนี้มะระคุ้มค่า มากค่ะ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ นี่ <laughs> เห็นแบบนี้เล็กๆแบบนี้เริ่มเหมือนจะแก่ มาส่องถั่วสิ ส่องแต่เดิมๆเนาะ ยังมีอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวจะเก็บนะคะ นี่ค่ะ แปลกมาก มันแตกยอดออกมาค่ะ เห็นว่าบางต้นมันตายเนาะ แต่นี่มันเริ่ม นี่แทงยอดออกมาเฉยเลย เพราะฉะนั้นก็จะเก็บไว้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาพื้นที่ตรงนี้ไปทำอะไรเนาะ มาดูพริกค่ะ พริกก็เก็บตากเรื่อยๆค่ะ ดก นี่ดูผักสลัด ผักสลัดพวกนี้นะคะ ก็โตงอกขึ้นมาเอง เนื่องจากเคยปลูก แล้วก็เลี้ยงให้ออกดอกตรงนี้เนาะ ดอกมันร่วงมันก็งอกให้กินทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้สลัดใบหยิก นี่ สวยๆนะ ขึ้นช่ายนี่ก็เก็บไปกินบ่อยๆเลยค่ะ ชอบกินยำ ชอบกินยำข้าวต้มแบบนี้ นี่ผักสลัดก็งอกมาให้เราเห็นเรื่อยๆ ผลของการเลี้ยงให้ออกดอกนะคะ เมล็ดปลิวไปตรงไหนเนาะ นกคาบไปก็ได้กิน นี่ค่ะนะ วันนี้พามาเก็บแบบรีบๆค่ะ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าว จะเอาแตงกวากับพริกหวานเห็นมันเหี่ยวก็เลยพามาเก็บ ได้มะระลูกหนึ่ง หัวไชเท้าถ้าเลี้ยงไว้ก็อาจจะได้ยาวกว่านี้ แต่ว่าไม่เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปตำส้มตำนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ